สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety นะครับ ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยดร.จริยาสอนมยุราอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟังแล้วล่ะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปวิชยา สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
คุณผู้ฟังครับ วันนี้รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีแต่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราครับ ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อน โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิก เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ ว่าแต่วันนี้รายการ Arokaya Variety จะมีความรู้หรือเคล็ดลับอะไรมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ คุณปวิชยาคะ วันนี้นะคะ ทางรายการของเราก็มีสาระและมีความรู้ดีๆมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการนะคะ ให้เรามาฟังกันดีไหมคะว่า คุณผู้ฟังทางบ้านให้ความสำคัญกับสุขภาพกันอย่างไรค่ะ
ครับ
และมีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไรกันบ้าง ไปฟังกันค่ะ
ครับ
ถ้าสุขภาพไม่ดีนะคะ เราก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลทำให้เสียค่าใช้จ่ายทำให้ทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องคิดบวก แล้วก็ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ค่ะ
ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยเราตั้งไว้ว่าวันนี้เราอยากทำหลายๆอย่างแต่ว่าเราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเราก็จะแบบหมดโอกาสในการที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำเพราะว่าร่างกายเราไม่พร้อมไงครับก็อย่างนึงคือพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินอาหารให้มันเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดครับ
สุขภาพก็สำคัญนะคะ เพราะว่าในช่วงวัยอะไรเงี้ยในการทำงานอย่างเงี้ยการพักผ่อนให้เพียงพอก็ต้องมีผลกับการทำงานของเราอยู่แล้ว ซึ่งมันจะสัมพันธ์กัน มันเลยส่งผลให้แบบสุขภาพเนี่ยมันมีความสำคัญกับเราค่อนข้างเยอะ ดูแลสุขภาพในที่นี้ก็จะพยายามหาเวลาพักผ่อนออกกำลังกายไม่เครียดมาก แล้วก็อาจจะแบบนอนพักให้เร็วขึ้นประมาณนี้ค่ะ
คุณผู้ฟังครับ นี่เป็นความคิดเห็นจากคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ ที่ได้อธิบายว่าสุขภาพนั้นมีความสำคัญต่อเราอย่างไรบ้างนะครับ และทางรายการของเราวันนี้มีข้อมูลมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับ ในหัวข้อกินเค็มไปไตจะวายนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนั้นเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
หนูหนูพี่มีอะไรจะบอก
อะไรหรอ
รักนะ รักเม็ดใจ เปิ้นฮักตัวเนอร์คอยฮักเจ้าหลายหลาย
ไม่เชื่อ
พี่บอกว่ารักคำเนี้ยหนูไม่เชื่อหรอกบอกไม่ค่อยชัดคำเนี้ยหนูไม่เชื่อหรอกบอกกี่ภาษายังไงหนูก็ไม่เชื่อหรอกหักแต่หักแหงหักจัดนะ ว่าไงพี่บ่าวว่าไงพี่บ่าวว่าพลือพี่บ่าววันนี้มาเที่ยวทะเลกับหนูเปล่าว่าจะได้อายว่าจะได้อายก็พี่มาทักแล้วก็ส่งยิ้มแบบนี้น่ารักจะตายว่าจังได้อายว่าจังได้อายมักอายหลายๆจะบอกว่ารักก็กลัวจะสายว่าไงพี่ชายว่าไงครับพี่ชายอย่ามาเจ้าชู้ทำตัวแบบนี้เดี๋ยวหนูละลาย
พี่เป็นคนดีใครไปพูดให้น้องมา hate me เขาก็พูดกันมากมายผมก็รู้ตัวดีพี่ก็แค่ผู้ชายธรรมดา baby รอให้หนูมา save me ถ้าเราได้รักกันแค่สักวันแบบนี้ก็คงจะดีพูดไม่ชัดพูดไม่ชัดแต่ก็ตั้งใจขอแค่เธอขอแค่เธอฟังแล้วเข้าใจ yeah พูดว่ารักพูดว่ารักแบบไม่เหมือนใครแบบไม่เหมือนใครแบบไม่เหมือนใคร yeah ว่าไงน้องสาวว่าไงน้องสาวว่าพรื้น้องสาววันนี้มาเที่ยวทะเลกับพี่อะเปล่าว่าเจอได้น้องว่าเจอได้น้องนี่น้องมาทักแล้วก็ส่งยิ้มแบบนี้ระวังจะท้องว่าจังได้อีลาว่าจังได้อีลาน้องมักไอไลจะบอกว่ารักก็ยังไม่สายว่าไงน้องสาวว่าไงครับน้องสาวถึงพูดไม่ชัดพี่ก็ตั้งใจพี่ไม่ได้เมา
จริงๆก็ชอบแหละแต่กลัวพี่จะเจ้าชู้ทักมาอยู่นั่นแหละพี่คุยกี่คนไม่รู้พี่ไม่ต้องตอบหนูยังไม่อยากจะรู้แต่ถ้าคุยกับหนูคนเดียวก็คงดีพี่บอกว่ารักคำเนี้ยหนูไม่เชื่อหรอกบอกไม่ค่อยชัดคำเนี้ยหนูไม่เชื่อหรอกบอกกี่ภาษายังไงหนูก็ไม่เชื่อหรอกหักแต่หักแหงหักจัดนะ ว่าไงพี่บ่าวว่าไงพี่บ่าวว่าพลือพี่บ่าววันนี้มาเที่ยวทะเลกับหนูเปล่าว่าจะได้อายว่าจะได้อายก็พี่มาทักแล้วก็ส่งยิ้มแบบนี้น่ารักจะตาย
ว่าจังได้อีลาว่าจังได้อีลา
น้องมักอายไหลจะบอกว่ารักก็ยังไม่สาย ว่าไงน้องสาว ว่าไงครับน้องสาว ถึงพูดไม่ชัดพี่ก็ตั้งใจพี่ไม่ได้เมาทำไมสาวๆถึงว่าผู้ชายทุกคนต้อง bad boy ผมเป็นตัวร้ายกลับใจเหมือนกับ Malfoy ผมไม่ได้คิดอะไรกับใครแต่คุณนั้น paranoid เวลาคุณไม่ตอบไลน์ผมก็นั่งคอยอย่าทำไงให้เธอรู้ babe ลองเปิดใจเธอดูสิผมดูแลขนาดเนี้ยก็ลองมาอยู่กับคนดีผมไม่ได้เจ้าชู้เอ้ยผมไม่อยากเป็นเพื่อน yeah ไม่อยากพูดแต่จะทำให้ดู baby girl just trust me Baby girl just Trust me, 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 me. Baby girl, just trust me.
จบไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังกับบทเพลงฮักจัดหนักนะครับจากศิลปิน Wonder Frame นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับขนาดความรักยังต้องมีรสชาตินะครับแน่นอนว่าเรื่องการกินอาหารเนี่ยหลายคนย่อมใส่ใจกับรสชาติใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมานั้นก็คือการปรุงแต่งรสชาติต่างๆด้วยเครื่องปรุงที่หลากหลายนะครับเพื่อให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการครับและเราก็รู้กันดีนะครับว่าการกินอาหารรสจัดนั้นไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อืม คุณผู้ฟังคะและนอกจากนี้นะคะหากเรารับประทานเกลือในปริมาณที่มากเกินไปก็จะถูกขับออกมาทางปัสสาวะค่ะแต่หากเรารับประทานเกลือในปริมาณที่น้อยก็จะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดภายในร่างกายของเรานะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากร่างกายเราได้รับปริมาณเกลือเข้าสู่ร่างกายมากเกินไปจนเกินกำลังนะคะที่ไตของเรานั้นจะขับออกมาจากร่างกายได้ก็จะทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อืม
ส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงนะคะคุณผู้ฟังรวมถึงหัวใจของเราก็จะมีการทำงานหนักมากขึ้นค่ะ
ครับ
และนำไปสู่อาการหัวใจวายในที่สุดนะคะดังนั้นนะคะเราจึงต้องรู้เท่าทันโรคภัยต่างๆเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาวค่ะคุณผู้ฟัง
ครับขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ คุณผู้ฟังครับเรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับท่าทีต่อการบริโภคของเค็มให้เหมาะสมกันดีกว่านะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่า
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับวันนี้เรามีเคล็ดลับการบริโภคเกลือในชีวิตประจำวันของเรามาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ ซึ่งในหนึ่งวันนะครับเราควรรับประทานเกลือไม่เกินปริมาณหกกรัมต่อวันนะครับหรือหนึ่งช้อนชานั่นเองคุณผู้ฟังจึงจะถือว่ามีความเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าหากรับประทานมากกว่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นผลเสียต่อร่างกายนั่นเองนะครับ โดยจะทำให้ไตทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าหากว่าเรารู้เท่าทันนะครับและก็ควบคุมการกินของเราก็จะดีมากเลยนะครับ มาเริ่มตามวิธีที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เลยดีกว่านะครับคุณผู้ฟังเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณปวิชยา คุณผู้ฟังคะเนื่องจากนะคะส่วนใหญ่แล้วการประกอบอาหารในทุกวันนี้มักจะต้องนำเกลือมาเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารใช่ไหมคะ
ครับ
โดยเฉพาะอาหารที่มีรสจัดจ้านต่างๆเช่นอาหารจำพวกต้มยำหรืออาหารประเภทแกงค่ะ
ครับ
และเพื่อไม่ให้ไตของเรานั้นนะคะทำงานหนักที่มากจนเกินไป เรามีเคล็ดลับในการบริโภคเกลือในการประกอบอาหารมาแนะนำค่ะคุณผู้ฟัง อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรารับประทานผักผลไม้สดให้มากๆค่ะ
อืม
แทนการรับประทานอาหารประเภทขนมขบเคี้ยว ขนมกรุบกรอบที่มีปริมาณเกลือสูงๆนะคะ
ครับ
พูดง่ายๆนะคะ คุณปวิชยาก็คือให้เราปรับเมนูอาหารไม่ให้มีรสจัดมาก
ครับ
เพื่อให้ไตมีการทำงานที่สมดุลและไม่ทำงานหนักจนเกินไปค่ะ
ครับ ใช่แล้วล่ะครับอาจารย์ครับ ต่อไปนะครับคุณผู้ฟังด้วยขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับ เพื่อช่วยลดผลของโซเดียมที่มีต่อความดันโลหิตนั่นเองนะครับอาจารย์ครับ อาหารที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ผักใบเขียวนะครับ หรือผลไม้นั่นเอง คุณผู้ฟังครับ เรามาต่อกันด้วยเคล็ดลับที่สามกันเลยนะครับ นั่นก็คือการปรับรสชาติอาหารในแต่ละวันให้เกิดความเคยชินนั่นเองนะครับ แนะนำว่าลองปรับการทานอาหารนะครับ โดยให้รสชาติอาหารนั้นไม่ต้องใส่เครื่องปรุงมากนะครับ หรือไม่ต้องปรุงรสเพิ่มนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังผ่านไปแล้วกับสามเคล็ดลับนะครับ นับว่าเป็นสาระความรู้ที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับ อดใจรอกันสักนิดนะครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับเคล็ดลับการลดปริมาณเกลือในชีวิตประจำวันนะครับ ในช่วงนี้ผมมีเพลงมาฝากคุณผู้ฟังนะครับ ในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ที่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย ราวกับเธอจึงดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เรา เคยไว้ใจ สิ่ง ที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็น ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉั นยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งใด บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ฟัง ความเป็นจริง ที่ออกมา จากหัวใจ สิ่ง ที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งใด บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟังจบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งบทเพลงกับบทเพลงที่มีชื่อว่าจะรักหรือจะร้ายนะครับของวงเคลียร์คุณผู้ฟังครับสื่อมวลชนเสียงสันติขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังฝึกฝนหรือพยายามควบคุมการรับประทานอาหารที่มีรสจัดขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานความอดทนและมีความหวังที่จะสามารถเอาชนะใจตัวเองเพื่อคุณผู้ฟังทุกท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงต่อไปครับอาจารย์มีอะไรจะเสริมในประเด็นนี้ไหมครับ
ค่ะมีนิดหน่อยค่ะคุณปวิชยานะคะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะ นอกจากคุณผู้ฟังจะต้องบังคับตัวเองแล้วนะคะ ก็มีการแนะนำว่าให้เลือกดื่มน้ำเปล่ามากกว่าดื่มน้ำแร่ค่ะเพราะว่าหลายคนมักอาจจะคิดว่าการดื่มน้ำแร่นั้นร่างกายจะได้ประโยชน์มากกว่าการดื่มน้ำธรรมดา
ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ คุณผู้ฟัง น้ำแร่ก็คือน้ำที่อยู่ชั้นใต้ดินค่ะ มีส่วนผสมของแร่ธาตุต่างๆมากมายกว่าน้ำธรรมดา และโดยเฉพาะนะคะ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไต ความดันสูง ไม่ควรดื่มน้ำแร่ เพราะในน้ำแร่นั้นมีโซเดียมมากค่ะ
อืม
ทำให้เกิดความดันสูงมากขึ้น
ครับ
รวมถึงการตกตะกอนของน้ำแร่บริเวณทางเดินปัสสาวะด้วยค่ะ ทำให้เกิดโรคนิ่วในปัสสาวะได้ง่ายเลยนะคะ
ครับ
รวมถึงผู้ที่มีอาการป่วยโรคหัวใจด้วย เพราะว่าในน้ำแร่นั้นมีโพแทสเซียม ทำให้หัวใจของเรานั้นน่ะเต้นที่ผิดจังหวะอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง
ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังควรหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปนะครับที่มีรสเค็ม อย่างเช่นผลไม้ดองนะครับ หอยดอง ปูดอง เพราะอาหารประเภทนี้จะมีส่วนผสมของเกลือมากกว่าปกตินั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง หากคุณผู้ฟังรับประทานเป็นประจำนะครับ ก็จะยิ่งทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้นนั่นเอง รวมถึงไม่มีสารอาหารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายใดๆเลยนะครับ และอาจทำให้คุณผู้ฟังท้องเสียได้นะครับ เนื่องจากอาหารไม่สะอาดนั่นเอง คุณผู้ฟังครับ เมื่อทราบกันเช่นนี้แล้วนะครับ จากนี้ไปก็คงจะต้องลดปริมาณการกินอาหารรสเค็มให้น้อยลงนะครับ หันมากินผักผลไม้ให้มากขึ้น ดื่มน้ำให้มากขึ้น เพื่อน้ำจะได้ชำระล้างเกลือนะครับ และก็ช่วยลดการบวมของน้ำในร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน และที่สำคัญเลยนะครับ คุณผู้ฟังจะต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ เมื่อปฏิบัติอย่างนี้แล้วนะครับ เชื่อแน่ว่าสุขภาพก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากเว็บไซต์ Honest Doc นะครับ และก็ สสส นะครับ หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
เมื่อตอนเช้าดูไม่สดใส เหมือนใกล้เข้าหน้าหนาวเธออยู่ไหนเป็นไงบอกที ยังเป็นห่วงเสมอ ไม่ว่าเธอ ไม่สนใจ ไม่เป็นไร แค่ขอให้ฉันดูแล เธอใกล้ๆจะเป็นของขวัญในตอนวันเกิดจะเป็นดอกไม้ดีๆให้เธอจะทำทุกทาง จะดูแลเธอไปทุกนาที จะมีบ้างไหมเวลาเธออ่อนแรงหากใน วันที่เธอล้มลงจะทำให้เธอ หากเธอต้องการอะไร แม้เธอไม่สนใจ จะทำให้เธอ blink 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 ทำให้เธอ blink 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 จะทำให้เธอ blink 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 ทำให้เธอ blink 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 จะเป็นของขวัญในตอนวันเกิดจะเป็นดอกไม้ดีๆให้เธอจะทำทุกทาง จะดูแลเธอไปทุกนาที จะมีบ้างไหมเวลาเธออ่อนแรงหากในวันที่เธอล้มลงจะทำให้เธอ หากเธอต้องการอะไร แม้เธอไม่สนใจ แม้เธอไม่สนใจ ไม่สนใจ
คุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วล่ะครับ คุณผู้ฟังครับ ทางรายการมีหนังสือที่จะมอบให้กับคุณผู้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับ ที่ทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารัก และคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญานั่นเองนะครับ รวมไปถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะคุณประวิชยาคะคุณผู้ฟังคะสำหรับผู้ที่เรียนบทเรียนจบแล้วนะคะทางเสียงสันติเราก็มีประกาศนียบัตรที่จะมอบให้ด้วยค่ะทั้งหมดนี้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะเพียงแต่ติดต่อมาที่เราได้ค่ะไม่ทราบว่าติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะคุณประวิชยาคะ
ครับอาจารย์ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  นะครับ หรือทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และก็ช่องทางใหม่ของเรานะครับ ก็คือ ไลน์ Official นะครับ ที่ แอท Voice of Peace นะครับ อาจารย์ครับ
คุณผู้ฟังคะอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่กล่าวไว้ว่าจงละความกังวลทุกอย่างของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย
ครับ คุณผู้ฟัง อย่างที่อาจารย์ได้หนุนใจนะครับ และก็ทางเราก็ขอหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับว่าเราทุกคนย่อมมีความกังวลใจที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางก็กังวลเรื่องการทำงาน บางก็กังวลเรื่องเรียนนะครับ แต่ให้เราวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะพบเจอกับปัญหาอะไรก็ตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วย ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการขอได้รักพระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรักแท้ใน พระองค์